สวัสดีครับ ผมนายปภาวิน เดชเพชรเลขที่ 38 นะครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายข้อสอบ O-NET วิชาสังคมศึกษานะครับ ของปี 2560 นะครับ ข้อที่ผมเลือกมาก็คือข้อที่ 51 นี้นะครับ ข้อที่ 51 นี้ครับ บอกว่าข้อใดไม่ใช่การค้นพบหรือผลงานของกาลิเลโอกาลิเลอีนะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์โจทย์นะครับ เรามาเขาเรียกว่าทำความรู้จักกับกาลิเลโอกาลิเลอีกันก่อนนะครับ แบบสั้นๆ กาลิเลโอกาลิเลอีนะครับเป็นชาวอิตาลีนะครับ ผู้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งครับในการปฏิวัติวิทยาศาสตร์นะครับ ผลงานของกาลิเลโอนะครับเด่นๆนะครับ มีการพัฒนากล้องโทรทัศน์ แล้วก็ทางด้านดาราศาสตร์นะครับ จึงแบบได้ขนานนามว่าเป็นแบบบิดาแห่งดาราศาสตร์สมัยใหม่ แล้วก็บิดาแห่งฟิสิกส์สมัยใหม่ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ด้วยนะครับ มาเรากลับมาดูกันที่ ตัวข้อสอบของเรานะครับ ตัวข้อสอบของเรานะครับ มี choice อย่างนี้ครับ1นะครับกฎการตกของเคหวัตถุครับ2นะครับ คือวิธีการ pasteurization นะครับ ข้อที่3นะครับ การพบวงแหวนของดาวเสาร์นะครับ ข้อที่4การค้นพบว่าดวงจันทร์นะครับ มีภูเขา ข้อที่5นะครับค้นพบว่าดาวพฤหัสนะครับ มีดวงจันทร์ที่เป็นบริวารนะครับ4ดวงนะครับ เรามาดูกันเป็นข้อๆไปเลยนะครับ กฎข้ออันที่1นะครับ ข้อที่1ก็คือกฎการตกของเทหวัตถุนะครับ ข้อนี้นะครับ ผมตัดไว้ก่อนเลยครับว่าเพราะกาลิเลโอนะครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เขาเรียกว่าเหมือนเรียนเขาศึกษาเรื่องฟิสิกส์แล้วก็อะไรพวกนี้ครับ แล้วการตกของเคหวัตถุก็เป็นเรื่องหนึ่งในของเรื่องฟิสิกส์นะครับ ผมก็เลยตัดข้อนี้ไปก่อน ข้อที่2นะครับ ผมเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยอธิบายทีหลังครับ มาดูข้อที่3นะครับ ที่จริงอ่ะเราดูเรียกข้อ3ข้อ4ข้อ5เลยครับ เพราะมันเกี่ยวกับดาราศาสตร์หมดเลยฉะนั้นผมก็จะตัดไปเลยนะครับ3ข้อนี้เพราะกาลิเลโอครับขึ้นชื่อแล้วว่าเป็นบิดาแห่งดาราศาสตร์อยู่แล้ว ผมเลยตัดข้อ3ข้อ4ข้อ5นี้ไป เรามาดูข้อ2กันว่าทำไมข้อ2ถึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อ2นะครับก็คือวิธีการ pasteurization ครับทำไมกาลิเลโอถึงไม่ได้เป็นคนที่ค้นพบคนแรก เรามาดูกันครับว่าทำไมเป็นเหตุผลนั้นนะครับ ก็คือว่าคนที่ค้นพบนะครับก็คือคุณหลุยส์พาสเตอร์นะครับ หรือพาสเจอร์นะครับ ซึ่งเป็นคนแรกครับที่คิดค้นการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ครับที่ปนเปื้อนอยู่ในแบบไวน์ครับ ระหว่างปีพ.ศ. 2407 นะครับ ถึงปี 2408 นะครับ โดยการใช้ความร้อนนะครับ ในปริมาณ 50-60 องศาเซลเซียสนะครับ หรือนั่นแหละครับ ใช้อุณหภูมิต่ำในการฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็มาปรับปรุงในสมัยนี้ก็คือการพาสเจอไรซ์พวกนมหรือว่าอาหารต่างๆนะครับ ว่าทำไมถึงข้อ2ถึงเป็น คำตอบที่ถูกต้องนะครับ เพราะข้อนี้บอกว่าข้อใดนะครับ ไม่ใช่การค้นพบหรือผลงานของกาลิเลโอกาลิลีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอและวิเคราะห์ข้อสอบ O-NET แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ